สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
มื้อนี้หมอรวยก็มีความฝันหมอรวยมาแบ่งปันเนาะนะครับ
ค่ะ
ก็เสียดายอยู่งวดก่อนหมอรวยบ่ได้แบ่งปันความฝันบ่ได้เนาะ
ค่ะ
ก็มีแต่ฝันที่ว่าได้ฝันแปดเก้าไหม
ค่ะ
ก็ไปออกเพื่อนบ้านเต็มๆเลยนะครับ ว่าสิลงเลขไทยบ่ไป มันไป
อือ ไปลาว
ลาวแล้วก็ไปลงฮานอยฮานอยพิเศษมื้อนั้นน่ะ
เออ ออกก่อนฮานอย
ออกฮานอยแปดเก้านำเนาะอืมมันบ่ไปไทยให้นะครับสำหรับแปดเก้าของหมอรวยนะครับเนาะมื้อนี้ก็มีความฝันดีดอกเริ่มมาแบ่งปันนะครับก็เสียดายแล้วตอนต้นงวดอยู่ไม่ตุ้ยเดี๋ยวก่อนก็ฝันต้องงวดสิล่ะฝันว่าเมียเก่า
เมีย
แบกไม้บักยาว
เมียเก่าก็เลขเก่า
เออ ว่าก็ตีหาหนึ่งหนึ่งสี่แล้ว
ก็บ่คิดพ้อเนาะ
บ่คิดว่าสิเป็นเลขเก่าว่าเว้าก็แม่ตุ้ยเด้อเนาะว่าเมียเก่าเมียเก่าว่า
แม่น
เดี๋ยวเว้าสู่แม่ตุ้ยฟังเนาะ
ว่าเมียเก่า ฝันเห็นเมียเก่าแบกอิหยังเกาะ
แบกไม้
แบกไม้
ครับก็เลยบ่ได้เล่าสู่ฟังบ่ได้เว้าสู่ เอฟ ซี ฟังมันเลยมานั่งเกิดเสียดายเอ๊ะหามันออกลาวอีกคือเก่าหามันออกไทยนำก็เลยอ่ะเอามาแบ่งปันดีกว่าเนาะพี่น้องมักก็ทั้งเบิ่งเนาะบ่มักก็ถือว่าเบิ่งเป็นความเนี่ยแหละเป็นการบันเทิง
ค่ะ ค่ะ
นะครับเอามาเลยที่เราความฝันเลยเนาะนะครับ
ค่ะ
ฝันในคืนเดียวแต่ว่าสองฝันเนี่ยที่แรกสิว่าเว้าเรื่องลูกสาวดอกเลยว่าสิเว้าดอก อืมเขาเว้าแต่สิว่าตีไปเลขนะเพราะนั้นก็ไปเลขเดียวกันก็ล่ะที่แรกฝันว่าลูกสาวต้มปลาแดกต้มน้ำปลาแดกต้มไปแล้วนอนลอยฟุ้งลุงเลียงกันน้ำก็เดือดบุกบุกบุกอยู่
เออ หนอนลอยขึ้นมาจาก
อืม
อั่น น้ำ
เออน้ำเข้าต้มปลาแดกมีหนอนขึ้นมันว่าเจ้าหนอนตัวใหญ่เด้
แม่น
ทั้งว่าตายไหม
หนอนบ่ตาย
เออ
เอ้าหนอน
ถือน้ำห้อนก็ว่าตายไปดินแนวแนวอยู่
น้ำร้อนบ่ตาย
ก็ได้เคลียร์มาว่าเอ้าหนอนนั่นคือว่าตายว่าซั่นว่าคือน้ำเดือดอยู่ซั่นเนาะก็เลยรับไปไม่ได้บัดน่ะ
ฝันอีกติ
ตื่นแล้วก็ไปเขาน้ำยังกลับมาวันนั้นเราขอสิแกล้งแล้วมาฝันบัดเนี่ยมาฝันว่าเห็นหลวงพ่อนะครับครูบาอาจารย์ทางทางพุ่นละทางไกลทางนครพนมพุ่นละ
ค่ะ
คล้ายๆว่าเพิ่นปรับปรุงวัดใหม่คนเขามารื้อวัดสร้างวัดแบ่งที่แบ่งโฉนดสร้างวัดแม่นแม่ตุ้ย
ค่ะ
บ้านนี้ก็เลยมีบ้านคิดว่าซั่นว่าบ้านคิดมาแบ่งที่วัดว่าซั่นแบ่งพาเครื่องศาลาเลย
ค่ะ
แต่ว่าหลวงพ่อนั่นพักอยู่อันเถียงนาน้อยเถียงนาสูงเติบอยู่แต่ว่าศาลาเพิ่นนั่นเขาแบ่งที่เขาเขากั้นเสียแดนแล้วเขาเสาตั้งไว้ไหม
ค่ะ
เสาคล้ายว่าเสากั้นว่าเป็นของเขาไหม
ค่ะ
แต่ว่าแปลกตรงนี้อันเสาสองเสาตั้งอยู่กลางศาลาสองเสา
อือ
เขียนว่าหมู่สอง
หมู่สอง
เออหมู่สองสองเสา
แปลกอยู่เนาะ
เออเอ้ามันตั้งนี่มันตั้งกลางศาลาทั้งตั้งกลางศาลากับสองเสาสั่น
ค่ะ
คือว่าตั้งเสาเดียวในฝันนะ
แม่นเดะเนาะ แปลก
เออ
แปลกอยู่เดะเนาะ
มันเป็นอย่างคือว่าตั้งสองเสาหรือเขาเสียนตั้งไว้แล้วเขาดินกบผมไว้คือเขาบอกแต่ว่าให้เสาใต้ดินว่างสินะเขาผิดหวัง
ค่ะ
แต่ว่าในหลุมเห็นหลุมเห็นเสาตั้งอยู่เขียนอยู่ข้างเสาหมู่สองสั่นสองเสาเลยก็เลยว่าเอ๊ะเขาตีจังได๋เนาะเนาะวันนี้ในฝันต่อไปก็เลยฝันว่าไปถวายกับเขาอาจารย์
อืม ค่ะ
ไปถวายเพชรสถานเสาอาจารย์เนาะ
ค่ะ
ขึ้นไปเทิงเถียงหน้าไปถวายเพิ่น ก็เลยลงมานะครูบาอาจารย์กับฉันเขาอิ่มแล้วก็เลยเอิ้นญาติโยมไปกินเนาะ
ค่ะ
ของเหลือว่าไงเหลือ เหลือเอ่อจังหันเนาะเหลือ เหลือฉันเพิ่นนี่ล่ะ
ค่ะค่ะ
เลยขึ้นไปว่าจะพากันไปกิน ผู้เฒ่านั่งเต็มแล้วของก็เลยขึ้นไปนั่งอยู่บ่ได้ เสียงน้าเสียว่าหัก
ค่ะ
ก็เลยลงมา ลงมาแล้วไปเบิ่งกันนะว่าเอ๊ะบาง เขาลือวัดสร้างวัดเนี่ยเขาลือไปจังไหนนะ
ค่ะ
เลี้ยวไปเนี่ยเป็นป่าบางม่วง อันป่าในหลังวัดเพิ่นนี่หลายๆเขาเกลียดที่เบิด
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าป่าใหม่ป่าป่าปลูกนะ
ค่ะ
แหม่เขาคือแบ่งคักแถวนั้นก็ย่างย่างลงไปเบิ่ง ย่างไปเห็นกองขี้บางไงบัดนี่ เอ้าผมจะดูผู้ใดมาหาขี้ไปทั่วเดี๋ยวท่าน อยู่วัดอยู่ว่าก็มาหาขี้ไปทั่วเดี๋ยวท่านดอก กองเงี้ยเตี๋ยวได้มันเตะ เลี้ยงเหยเอา คือฝันไปทั่วแท้ในในฝันนะ
บางคนแบบ
คือคือเป็นไปถูกเครียดขี่ไปทั่วเดี๋ยวท่านดอก
ลางคนฝันแบบนี้ก็ว่าดีเนาะ
บางคนก็มีโชคบางคนก็บ่มีโชคอืม
มันก็แล้วแต่คน ลางคนก็
แต่ว่าส่วนใหญ่ เนาะ บ้านนี้หมอเลยก็บ่ได้เหยียบเด้ ให้เหยียบสิว่าบ่ดีอยู่
อันนี้บ่ได้เหยียบ
เพราะว่าปกติหมอเลยเหยียบขี้มันบ่ค่อยมานดอก
อือ อันนี้บ่ได้เหยียบ
อันนี้บ่ได้เหยียบนี่ฝันเห็นแล้วโอ้ยบ่ได้มาขี่ทั่วเด้อ ก็เบิ่งอยู่ว่าของบ่ได้เหยียบเลยย่างเลยไปนะ
ค่ะ
ปัดงวกของขาของนอนเต็มขาอยู่
เนี่ย <chuckles>
นอนนั่นนอนน้อยๆนอนขาวๆไหม
อือ หนอนน้อย
อันไข่นอนนั่น นอนนั่นแมงวันนั่นล่ะ
ค่ะ
มันตอมอันขี่เนาะ
ค่ะ
มันเลยมาไต่เต็มขาหมารวยอยู่ แม่ท่าน นอนนั้นมาเต็มขาเขาคือบ่ได้เหยียบว่าซั่นดอกก็เลยว่า เอ้ว่าซั่นดอกคือเป็นไปทั่วแถวซั่นดอกก็เลยย่างไปล้างอยู่หนอง ล้างอันนอนออก
ค่ะ
อืม นั่นล่ะก็เลยเตือนนะครับ
หนอนน้อยอยู่ขา
เออนอน
อิหยัง
นอนตัวขาวหน่อยๆไหมนอนแมงวันไหม
ขา
ที่ขาซับซ้าย
มันก็บ่ว่าหนึ่งหนึ่ง ของ
จากแล้วหรือสิหนึ่งหนึ่ง
คืออยู่เดะเนาะ
อืมก็ได้คือกัน
ได้ล่ะเนาะ หนอนน้อย
แม่นบ่
แม่นบ่
หนึ่งหนึ่งก็ได้เนาะเอา
หนอนน้อยก็เป็นหนึ่ง
เอาเพิ่มส่วนหนึ่งหนึ่งก็ได้เลยแต่พี่น้องเดียวเนาะ
ขาก็สิเป็นหนึ่งติ
คนตีขาสองนี่ส่วนใหญ่ปกติขาหนึ่งมาเลย
ติใส่โลดค่ะ
แต่ว่านอนคนก็ตีหนึ่งนอนหลาย
เอา เอาหนึ่งหนึ่งใส่
อ่ะเดี๋ยวจะเรียกเอาเนาะ
ค่ะ
อืมอืม บางคนปกติเพิ่งเข้าคนก็เรียกเอาดอก อันนี้เขาก็บอกส่งฝันส่งกันฟังแล้วก็ไปเที่ยว
อืม
เนาะไอ้หมอเลยเหยียบหมอเลยคิดว่าบ่ดีอยู่ แต่ว่าในฝันมันบ่ได้เหยียบปัญหามันน่ะ เอาอย่างไกลสิเจ้านอนมันมาไต่ขาเขาไหม
ค่ะ
นอนไอ้นอนแมงวันเนาะ
ค่ะ มันตัวน้อยน้อยเนาะ
เออเออขาวๆน่ะเลยไปล้างออกแม่นอนมันเต็มขาอยู่ซั่น ก็เลยตื่น
ค่ะ
ตื่นขึ้นมาแล้วมานั่งทวนความฝันเว้ย ถือว่าเป็นสองสองว่าซั่น สองสองได้อันมัน
สองสองหนึ่ง
เสาอัน หมู่สองสองเสาตั้งอยู่กลางศาลาไหม
ค่ะ
เขาก้นหลุมฝังเนาะที่ฝังเสาแบ่งบ้านคิดกับอันวัดนะ
ค่ะ
เขาไงว่าเขาไม่แบ่งกับที่วัดเนาะ ก็เลยสงสัยเอ้า มันฝังหลักหมู่สองเป็นคือฝังสองเสา <laughs> ว่าฝังเสาเดียว
หมู่สอง สองเสา ก็เลยว่าสองสองติ
ก็เลยตีเป็นหาสองสองเนี่ย
ค่ะ
เสาเนี่ยมันเป็น เสาเนี่ยมันคนก็ตีหอหีบเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเสาน้อยๆเด้ที่ตีเป็นหนึ่งว่ะ
นี่เดี๋ยวก็ยังหนึ่ง
อืมว่าพูดถึงเสาบางคนก็ตีหนึ่งแต่มันเป็นเสาต้นหม้อน้อยๆนะครับสักประมาณนี้แหละ
อืมคนเห็นมันเป็นยาวๆเลยว่าหนึ่งตัวนี้
เออเออแต่ว่านั้นมาน้อยเนาะ
ค่ะ
เออก็ลองเตียวเด้อนะครับบริเตียหาสองสองหกสองสอง
ค่ะ
หรือเป็นหนึ่งสองสองก็ได้
ค่ะแล้วแต่มักเนาะเลือกเอา
เออหาตีเพื่อนครับหมอรวยหมอรวยก็เจอตีผิดอยู่
อืม
ตีจริงเสาหน่ะตีหนึ่งอะไรอยู่เนาะ
ค่ะ
ก็เลยเป็นตีหาสองสองหกสองสองเนาะ
ค่ะ
แล้วก็สองสองส่วนหนอนตีสิบสองสิบแปดสิบเอ็ดสิบห้าเนาะ
ค่ะ
ตามนี้เลยนะครับ อายุมาเลยกับสิบสี่ปี
ค่ะ
นะครับอืม
สี่สิบสามหรือสี่สิบสี่เต็มเต็มแล้วสี่
สิบสี่ละเตรียมมาละ เตรียมไปเนอะ
เกิดเดือนไหนคะ
เกิด ตุลาแล้ว
นำเราก็
เกิดสองห้าสี่สองนะ
นำเราก็กันยาสิเต็มแล้วล่ะเนาะยังอีกเดือนหน้าบ่
อืม เต้
กันยาแล้วไหมตุลาก็เดือนหน้าเนี่ย
อืม ครับสี่สองสี่สี่
ค่ะ
สี่สามสี่สี่เนี่ยละอืมเนาะ
ก็เหลืออีกเดือนข้างหน้านี่
ครับผมนะครับประมาณนี้แหละนะครับ
ค่ะ
เป็นความฝันมาเลยเฟ้อว่าฝันดีอยู่
ค่ะ
อันมาเลยเหยียบเลยที่ว่าพอดีหรอกอืม
บ่ได้เหยียบบ่ดี
อันนี้ว่าได้เหยียบตัวนอนมาใต้ไหนไหนนะแล้วงงอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็ลองตีตรงนี้นะครับก็มีสองความฝันฝันเดียวแต่ว่าลักษณะมีจุดเด่นสองอัน
ค่ะ ค่ะ
คือเด่นตรงกันเสาหมู่สองเนี่ยแหละไปตั้งอยู่กลางพระราสองเสา
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีเกี่ยวกับนอนเนาะ
ค่ะ
บางคนกล่าวว่าจะอายุมารวยสิก็ได้เนาะมารู้
ค่ะ
อายุมารวยก็สี่สี่สี่สามนี่แหละแม่น
ค่ะ
แต่ว่าใจมารวยเนี่ยมักอีหลีเนี่ยมักสองสอง กับที่หนึ่งนี่แหละนะ
ค่ะ
แต่คิดว่าอาจจะเป็น หนึ่งห้าหนึ่งสองก็ได้หนึ่งหนึ่งแปด
ค่ะ
ทำนายฝันก็จะบอกว่าหนึ่งแปดเด้นอนเนี่ย
ฝันเห็นหนอนหนึ่งแปดบ่
อืมทำนายฝันว่าสั่งก็สิบเก้าเก้าสิบเอ็ด มารวยมักสิบแปดเพราะว่าแปดงวดมันหลายเด้
ค่ะ
มันเบิ่นเด้อาจจะเลี้ยก็ได้นะ
ค่ะ
เริ่มมักแปดกว่านะครับก็ คิดว่าจะมีหนึ่งแน่นอนเนาะก็คือหนึ่งแปดหนึ่งสองหนึ่งห้านะครับหรืออาจจะเป็นหนึ่งหนึ่งไม่ตุยวาเนาะ
ค่ะ
ประมาณนี้เด้อนะสำหรับคนฝันมารวยก็เอามาแบ่งปัน
อืม
งวดนั้นก็แปดเก้าแต่ก็บ่เคยฝัน
ตัวเดียวหันได้ลงคือสิดีอยู่เดะ
เออ
มันตัวเดียว
ส่วนนี้มันบ่ค่อยตรงก็เลยบ่ค่อยคิดปานใด
มันตัวเดียวไหม
อืม ก็เลยร้อยซื้อผู้เดียวอยู่ถืออยู่
ตัวเดียวเป็นตาถูกอยู่ว่า
เออก็เลยถืออยู่ครับงวดนั้นซื้ออยู่แต่ว่าไล่สดนี่เด้มันเป็นว่าเสียงเราเลย
อืม
ในไล่สดเอาลงให้อยู่นะครับ
มีมีคนถูกนำบ่
พี่น้องก็อยู่บ่มักนำปานใด
เอ้บ่มีผู้มักนำ
เออเพราะมารวยไล่แต่ละเขาปิดเขาเปลี่ยนช่องใหม่เบิดเลย
ติ
เว้าเรียกพื้นให้เอาเรื่องดีอยู่
ติ
แต่พ่อมาแล้วเราก็ฝันละฝ่าลงฝ่าลงฝ่าลง
ติ
ว้ายมันมีดวงว่าหรือนั่นหรือเขาเจ้าบ่มักนำว่าซั่นน่ะ
โอ้ถ้าเว้าเรื่องฝันเจ้าของนี่คน
เออเขาเจ้าถอยลงไวๆไหมจากห้าสิบเหลือยี่สิบสามสิบไปเอา เอาเดี๋ยวเขาเจ้าแจ้งว่าเจ้าว่ามีดวงเนาะนะครับ ก็ฝากไว้ตามนี้พี่น้องเอ้ยนะครับ สรุปเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็สรุปว่ามารวยนะครับ ไปวัดครูบาอาจารย์ทางนครพนมเนาะ
ค่ะ
ก็ ไปเบิ่งเขาเจ้าแบ่งทีแบ่ง
ค่ะ
กันระหว่างหมู่บ้านคริสต์กับบ้านพุทธ
ค่ะ
บ้านคริสต์นี่แบ่งเอา
ค่ะ
เอาเสา เสาหมู่สองสองเสาตั้งกลางศาลา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หมอรวยไปถวายกับเขาพระอาจารย์
ค่ะ
พ่อฉันแล้วว่าสิไปอั่นกินน้ำหมู
ค่ะ
หมูเตรียมเลยนั่งไว้เลยลงไปหายางเล่น
ค่ะ
เลยเป็นกองขี้แต่ว่าไม่ได้เหยียบเนาะ
ฝันเห็นกองขี้
ธรรมดาก็สิว่าบ่ดีล่ะมันบ่ได้เหยียบก็เลยคิดว่าบ่น่าสิเกี่ยว
ค่ะ
แต่ว่าปัญหาคือหนอนน่ะมาไต่ขาเตรียมเลยเป็นหนอนแมงวันเนาะหนอนขาวๆน่ะก็เลยไปล้างออกนะครับ
ค่ะ
อยู่อยู่หนองนั่นแหละครับก็ลองเบิ่งเด้อนะครับอืม
ค่ะ ฝันดีอยู่เดะ
เออก็ลองเบิ่งมันสิแม่นบ่ก็ถือลองเบิ่งเนาะมักก็หาจักหาจักสิบก็ได้อย่าไปซื้อหลายเนาะนะครับให้โชคให้มันแล้วความฝันมารวยเด้อนะครับเอาช่วยซื้อหนังสือเฮาเอาสิบ่ลงก็ยันเป็นคือแปดห้าแปดเก้านะ
ค่ะ ค่ะ อืม ก็ บ่มีผู้ใดรู้ว่ามันจะออกตัวใดเนาะ
อืม
ก็ความฝัน
ถ้าเก่ามันก็ฝันแม่นแน่ดอกมันนั่งเลื่อนมันบ่ค่อยตรงงวดเลยนะ
ค่ะ
งวดมันก็ขึ้นคือเก่าแล้วเว้ยมันอาจจะบ่ตรงประเด็นดอก
ค่ะ
ก็เลยบ่ลงมันก็ออกอีหลีเนาะ
ค่ะ
เอาให้โชคให้มานะความฝันมารวยเด้อนะครับเอามาตีสรุปตัวเลขมีตัวใดเนี่ย
สรุปตัวเลขฝัน ฝัน บ่ต้องเอาความฝันติสรุปแต่ตัวเลข
เออเอาแต่บอกตัวเลขเลยมีตัวใด
สรุปตัวเลขมีห้าสองสองกับหกสองสอง
สองสอง
สองสอง หนึ่งสอง หนึ่งแปด หนึ่งห้า หนึ่งหนึ่ง อายุหมอรวยก็สี่สิบสี่ปีเด้อค่ะ
ครับผู้ได้มักตัวใดก็ตามนั้นเด้อนะครับพศเกิดก็สองสี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สองห้าสองสี่ให้โชคให้มานะความฝันมารวยเด้อนะครับให้ตีมาคือกันกับคอมเมนต์เข้ามาเด้อนะครับขอบคุณหลายๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืมหามันออกอีกเลยเดี๋ยวมาแบ่งปันหลายยามมันออกอีก
มันสิเสียดายติ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ